Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What?
โอ้รอนานมากเลยเนี่ยไปซื้อน้ำอะไรทำไมนานจัง
โหคนเยอะมากเลยกว่าจะต่อแถวซื้อได้เนี่ย
อ๋อ
เออนี่ก็เนาะ เอ้ยเนี่ยไอ
หืมว่า
รายงานที่ครูให้ไปทำเกี่ยวกับ สอบแกดภาษาไทยอ่ะเธอทำถึงไหนแล้วเรายังทำไม่รู้เรื่องเลยเราทำไม่เข้าใจเราจดโน้ตแล้วนะแต่เราก็ทำไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ ครูให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
ก็น่าจะเป็นภาษาท้องถิ่นนะนะที่จำได้
อ๋อ
อืม
แต่ในเล่มนี้
ฮะ
อุ้ยเราว่าเราเอาหนังสือมาเล่มผิดแน่เลยอันนี้มีเกี่ยวกับวรรณคดีไทย บ้าวรรณคดีไทยครูก็ให้ทำเธอไม่ทำหรอ
หรอ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำแต่ภาษาท้องถิ่นน่ะ
และไอ้สองคนนั้นเมื่อไหร่จะมา
ว่างั้นแหละ
สายแล้วมากเลยเนี่ย
นี่เราก็นั่งรอตั้งนานแล้วนะ
แหม ทำเกี่ยวกับอันนี้ก็มีไงคุณธรรมคุณธรรมอะไรนักหนาเนี่ย
อืม
แต่เราก็ทำไม่เสร็จเพราะเราไม่รู้อะ เราว่าเราสอบไม่ได้แน่เลย
เราก็ว่าอย่างนี้แหละดูดิฉันจดได้แค่นิดหน่อยเดียวเอง
สอบได้ยากมากเลย แล้วไอ้อ่านพวกไล่พวกอะไรอ่ะเธอไปทำมาหรือยังเธอไปฝึกอ่านมาหรือยัง
ก็ฝึกได้หน่อยนึงแล้วแหละ
มันต้องมีแบบติวข้อสอบด้วยเราไม่รู้ว่าเราต้องไปทำที่ไหนไปหาซื้อที่ไหนเราไม่รู้เรื่องเลยอะ
อืมยังไงเราก็ต้องรอไอ้สองคนนั้นมาก่อน แล้วค่อยถาม เครียดนะ
ใช่เครียดเหมือนกัน
ใกล้จะสอบแล้วด้วยนี่
เดี๋ยวโทรหาไอ้พวกนั้นก่อนเมื่อไหร่จะมาเสียเวลามากเลย
ใช่ช้ามากเลยเนี่ย
ทำไมวันเสาร์อาทิตย์เด็กนักเรียนมาเรียนโรงเรียนเยอะจัง ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะมา รู้ไหมว่ารอนานแล้วเนี่ย โอเคโอเครีบมานะแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ บอกว่าใกล้จะถึงแล้วขับรถอยู่
อีกแป๊บอีกแป๊บงั้นแหละเรื่องของ อีไปอ่ะ
ว่างั้นแหละ ทำไมมาช้ากันจัง
ซื้อน้ำมา
ไหนละน้ำอ่ะได้ซื้อมาฝากปะ
กินหมดแล้ว
โอ้
รู้ไหมว่ารอติวหนังสืออยู่เนี่ย
ย
ก็เราเราไปเลย
ช้าเธอสองคนช้ามากเลย
ทำไมพูดอย่างนี้เล่า ใช่
โอ๊ย
เอานั่งลงนั่งลง
เราไม่ได้ช้าอีไปอะมันช้า มันไปหม้อผู้ชาย
อีไฟเนี่ยตลอดจริง
อืม เนี่ยเราเอาหนังสือมาผิดเราจะติวหนังสือกันยังไงมีแต่วันละคดีจะต้องแบบอ่านสอบ เกี่ยวกับ บทกลอนอะ
อีไปมันหัว Google ถามมันดิ
เออ
จะไปรู้ไหมล่ะ ไม่ได้เก่งด้านนี้ซะด้วย
ๆนี่
เราก็ทำอะไรเก่งมากเลยคะโห มาก็มาช้า หนังสือหนังสือไม่เอามาเลยไง
มา
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
ไอ้เจ้าตัวเขา
ทำไมดูนี้เสียงหล่อจัง
แต่ก่อนนี่แอปจังเลย
มันเอฟเบลอีห่าเนี่ยมันแรก ตั้งแต่ได้ผู้ชายแดกวันละคนวันละคน
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหมกบกะเออใช่ไหมลูซี่เออใช่ไหมไป
ค่ะ
โอ้โหหลายชื่อจัง
เนี่ยเราจะทำยังไงเกี่ยวกับ project ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
นู่นถามนี่
เรื่องอะไร
อันนี้เรื่องพัฒนาพาทามั้ง ใช่ใช่แหละครูให้ทำ project นี้มั้ง
เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ ทำ project แบบ ทำหาเนื้อหาอันนึงแล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องย่อที่มาแล้วก็เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของมัทนาพาทาว่าเป็นมาไงอ่ะแล้วครูก็ให้แปลด้วยแล้วเราต้องส่งก่อนสอบ
ก็แบ่งงานกันทำเนี่ย
ก็ไม่มีใครทำไง
ขี้เกียจไง
อืมเราขี้เกียจ
แล้วจะติวได้ไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์ก็สอบนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวเราส่งกระจกกันนะเพอแป๊บหนึ่ง
ลองอีกแล้ว
วันสั่งก็จบกันแล้วมากเลย
สาวกิ๊กสาวกิ๊ก อืม
ไปบ้าง
ก็เดี๋ยวคน
เครียดเนี่ยเครียด
ชอบทาแต่แป้งพับอ่ะนะ
สวยจริงๆ
เสร็จทั้งวัน
คิ้วหรือปิงทะเลนะ
แล้วครูให้ไปถ่ายเกี่ยวกับ อะไรภาษาคลาดเคลื่อนอีกอะ เราจะเอาไงดี เพราะว่าถ้าเป็นภาษาคลาดเคลื่อนส่วนมากมันจะมีเกี่ยวกับใน Facebook เพราะว่าคนเราอะในปัจจุบันอะใช้เกี่ยวกับภาษาผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน
เดี๋ยวลองลองเช็คเฟซบุ๊กดูกันนะ
มีแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ปวดหัว
งงงี้คุกคิกคุกคิกคุกคิกอย่างเงี้ยจุงเบยจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
จังจังเลยก็บอกจุงเบย
น่ารักจุงเบยภาษา
แหมวันนั้นฉันก็เห็นเธอไปนี้ในเฟซ รักนะ
รักจุงเบย
จุงเบ ยอะไรอย่างนี้
Morning คัสคัสเคิร์ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยในเฟซเนี่ย
บอกบอกครับก็ไม่ได้ต้องบอกคัสคืออะไรอ่ะ
ครับก็เขียนผิดนะเขียนคอควายไม่หันอากาศบอใบไม้ครับต้องมีหล่อเรือเขาก็ไม่เอามา
ใช่ ไม่ไหวจริงๆ วัยรุ่นสมัยเนี้ยชอบทำตัวแบบ ยังไงอะ
ตามกระแส
ตามกระแสเขา
เอาภาษาไทยเราพิบัติหมดเลย
เขาฮิตมั้ง
เนี่ยอย่าคุยนอกเรื่องเอาเรื่องงาน
เออ
เด็กกรุงเทพไง
เรื่องงานก็ต้องไงแปลแปลแล้วรู้เรื่องแปลไม่เป็นทำไงอะบ้านเราไม่มีคอม
บ้านเราก็ไม่มีคอม
บ้านนายมีคอมอะ
เออ มัวแต่ขี้เกียจสลังยาวนั่นแหละเธอเนี่ยเออ
เล่นแต่เกมวันๆตีแต่ฮอน
เล่นไม่เป็น
ทำไงดี เครียดจุง
ทำไง
เดี๋ยวเราไปหางานก็ได้ไม่เป็นไรบ้านเรามีคอม
นะ
เออ
เที่ยงแล้วเนี่ยกินข้าวกันไหม
ไป
ปะ
แล้วค่อยมาใหม่
โอเค
ไปกลับบ้านกันที่รัก
นายก็ไปกับกีก็กันเราจะไปกับ
มาใส่กระเป๋าไว้
เออนาย ปะ แต่เราเดินมารถเราจอดไว้นู่นนะลงรถนู่น
ตามสบายเธอ
ใช่
ไปกินร้านไหนล่ะ
แล้วแต่
อืออุ๊ยเจ็บ
ช้าลีลารู้ใจรู้โทรศัพท์จะไม่นานรับโทรศัพท์ก็ไม่
คำในภาษาไทยสมัยนี้นะ ครูก็ให้เราไปหาให้เราไปแปลเกี่ยวกับ อะไรคำที่มันเป็นคำแสลงเหรอ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ใน เฟซบุ๊ก อะที่เราเห็นได้บ่อยมากเลยนะอะไร งูงี้คุคิอะไรอย่างเงี้ย
งานแหละวัยรุ่นต้องเข้าใจ
แต่มันเป็นภาษาไทยของ บ้านเรา
แต่เราก็ใช้อ่ะ
เรารู้ว่าเธอก็ใช้เราก็เคยใช้แต่เราก็ใช้ส่วนน้อยส่วนมากเราก็ใช้คำตรงไปตรงมาอะไรอย่างนี้แหละ
อืม อ่า
แล้วพวก project งานภาษาไทยที่เราต้องไปถ่ายเราจะทำยังไงดี
เราก็เครียดเรายังไม่รู้เลยอ่ะเครียดมากเลยตอนเนี้ย
แล้วเราจะเอาเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีอะ
เอา
เอาคำคำที่มันออกเสียงเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้เหมือนกันไหม เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เออน่าจะใช่
ภาษาไทยมันก็มีหลายเรื่อง จะเอาเกี่ยวกับ ชนิดของคำ แล้วไอ้คำที่ครูให้ไปจดมา ชนิดของคำมันเธอเสร็จหรือยัง
ก็ใกล้แล้วแหละ
ชนิดของคำอ่ะมันก็เยอะนะแต่เราจะเอามาทำเป็น project งานยังไงอะ
ยอดแสงละ
ทำไงดี ส่งก่อนสอบด้วยอีกสองอาทิตย์เองอ่ะ เฮ้ย พวกนั้นไปกินข้าวไหนเนี่ย เอาได้ไงมาแล้ว
มา
รีบๆมาเลยเรามาคุยงานกันต่อเนี่ย
โอ้ยร้อนเนี่ยผิวเสียหมดเนาะ
เครียดจัง เครียดจัง
เราเครียดเนี่ย project งานเราอะทำไง
ร้องเพลงดีปะ
ร้องเพลงเพื่อ
บ้าร้องเพลงภาษาไทยเหรอ
เธอร้องเพลงอะไรกอเอ๋ยกอไก่เหรอ
ท่องบทกลอนเหรอเนี่ย
ใช่
อืม
อันหนึ่งจะกล่าวซ่อนอย่างเงี้ยเหรอ
จำไม่ได้
แล้วแต่จะคิด
เราก็ทำไม่ได้อีกแหละ เครียดมากเลย
เราก็เครียดกุ้ม
แล้วเราจะมีงานส่งไหม
มีไม่มีก็ต้องมีอ่ะเอาไงเอากัน เราท่องกลอนกันไหม
ถ้ามันไม่มีมันก็ต้องจำเป็นต้องทำ
ใช่ต้องพอกันไหม
เราท่องกลอนกันไหม
แบบว่า
แต่เรายังไม่ได้จำเลย
เอาแบบเป็นกลอนแบบเป็นเพลงดีไหมคือคืนนี่ออก
ไปท่องยังไงอะ
โอ้โหแค่นี้ยังไม่ได้จะไปเป็นเพลง
ลองท่องตอนนี้ไหม เสียงอะไรร่วงเต็มเลยเนี่ย
มีเอฟเฟกต์ลงมาด้วยเหรอแก
ฝนตกเว้ย
แกมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะโอ้ดีแกมานั่งที่ถูกมีเอฟเฟกต์
ดอกมะม่วงนั่นแก
เนี่ย
เอาเขาเต็มหัวเลยเลย
อืม
โปรยลงมาให้เรามีความสุข
มันโลกพัดติน
อันหนึ่งจะกล่าวสอน
แล้วก็ต่อกายนครมีมากหลาย
อันที่สองดีกว่าแกมัน
อันที่สอง
ภาษามันอันนั้นดี
เอานี่เหรอ้
โอ ภาษา
อันงั้นไม่งั้นเกาทั้งสองอัน
งามผิวประไพพองอย่างเงี้ยเหรอต่อดิ
คนละท่าสุภาสุพรรณ
สุภาสุพรรณ
งามแก้มชะแลมฉัน
พระอรุณอาแหลมละลาน
อาแหลมละลาน
งามเกสะดำค่ำ
เอ็งพอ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 
อย่างนี้เหรอ
อืม
เราจะร้องไงล่ะ
ก็ท่องธรรมดาเว้ย
เราต้องร้องมันเพลงอ่ะอุ้ยอะไรเต็มเลย
อุ้ย เราใครดีดกีตาร์เป็นบ้างล่ะ
เราดีไม่กวาดเป็นเอาปะ
กีตาร์เหรอ
ผิดไม่เป็นหรอ
ก็เพื่อนเราอ่ะ ห้องสามอ่ะ
เพื่อน อ๋อไอเปย์เหรอ
อืม
เถิกอะนะ
อืม
อุ้ยอีเธอ
แต่ไม่รู้ว่าจะว่างมานี้ให้เราหรือเปล่างานก็มี
สงสัยมันอยู่กับแฟนแน่นอนเลย
ใช่ใช่
ว่างแล้วแหละ
อืม
เอาไงเราก็ต้องบอกเปย์อะว่าให้มาช่วยดีดกีตาร์ให้
กีตาร์
อ๋อนั่นแหละ
โอ้ยอะไรติดหัว
กีตาร์อะไรเนาะลองเราจะเอานี่เหรอ
ขนาดภาษาไทยยังเพี้ยนเลย
อ้าวมันก็ต้องผสมหน่อยคือ
ไม่เอานี้เราจะเอาไหนล่ะเราต้องส่ง
มันมีสองอันไงเราจะเอาท่องแบบไหนล่ะ
เราต้องส่งก่อนวันที่สี่นะ
เอาอันหนึ่งนั่นแหละง่ายสุดแล้ว
อะไรติดหัวฉันอะแก
อันหนึ่งเราจะเอาไง
เต็มหัวเลย
อันหนึ่งจะกล่าวซ้อน
หิมะตกเว้ย
อย่างนี้เหรอ
หิมะตกใน
ลองใส่ทำนอง
ลอง
เมืองไทย
เพลงสิ
ปกติคือใส่ทำนองเข้าไป
ลองลองสิ
อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากหลา
หนักกว่าเดิมอีก
จังหวะ
อันนี้มันเป็นทำนองอะ
เธอ
อ่ะตึกอย่างนี้เหรออ่ะ
เธอเธอถามเพื่อนซิว่า
ตึกตึกตึก
เดี๋ยวให้ให้ห้องอ่ะห้องนี้ห้องเราทำจังหวะให้
จะท่องกันได้เปล่า
ประทีปเปรียบในกาย
เริ่มแรกดี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากมาย
โป๊ะตึงตึง
อย่างนี้เหรอ
ประทีปเปรียบในกายทิพย์หญิงชายในโลกา
เฮ้อ เฮ้อ
ดวงจิตคือกษัตริ
เฮ้อ
ย์ผ่านสมบัติอโนรา
เฮ้อเฮ้อ
ข้าศึกคือโลคา
เฮ้อ
บ้าไปแล้ว
เฮ้ยโอเคเข้าละเข้า เข้ามากเลยแหละแกเราจะบอกให้
ก็เพราะนะ
แต่คนเรามีอยู่แค่เนี้ยเหรอเราจะไปทำยังไงให้ปุด
มีอยู่สี่คนเอง
อ้ายมาสี่คน
เราต้องไปขอให้ใครช่วยอ่ะ
ก็มีเป
ก็มีเปคนนึง
ป๊อป
ป๊อปท็อป
ใช่
เจม บูม
เดีย
แล้วก็ไอเดีย
เขาไม่ว่าง
เขาไม่ว่างกันอ่ะ
เอาเพื่อนห้องเราไงใครที่ว่างๆอยู่กับเราอ่ะ
แต่ช่วงนี้เพื่อนเราไม่ว่างสักคนเลยนะเธอ
แยกเป็นสองร้านสิเธออะ
ถ้าทำได้เราคงทำได้
แยกสิเธอเป็นหญิงเธอเป็นชาย เราลองเอาเหมือนเมื่อกี้เนาะเรามันพอมากเลยนะเธอ
เธอร้องเลยฉันเป็นคนตบมือแปะแปะแปะ
จะบ้าเหรอ
โอเค
จริงๆปะปะโอเค
จัดไปเลย
กลับบ้าน
เจอกันพรุ่งนี้
at home กันเถอะ
บ๊ายบาย
เอกพงศ์ at home กัน
กลับบ้านกันดีๆนะ
ไม่ได้กลับดีๆกลับบ้านค่ะ เธอนี่นะ
มาเรามาฝึกร้องฝึกท่องกันดีกว่า หนึ่งสองสาม
อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากลาย ประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกา ดวงจิตคือกษัตริย์หาสมบัติอันโอลา ข้าศึกคือโลคาเกิดเข็นค่าในกายเรา เปรียบแพทย์คือทหารอันชำนาญรู้ลำเนา ข้าศึกมาอย่าใจเบาหอบล้อมรอบทุกทิศา ให้ดำรงกษัตริย์ไว้คือดวงใจให้เล่งยา อันหนึ่งห้ามอย่าโกรธาข้าศึกมาจะอันตราย ปีตังคือวางหน้าเร่งรักษาเม่นไม้ อาหารอยู่ในกายคือเสบียงเลี้ยงโยธา หนทางทั้งสามแห่งเร่งจัดแจงอยู่รักษา ห้ามอย่าให้ข้าศึกมาปิดทางได้จะเสียที
เย้ในที่สุดก็เสร็จสักที เก็บของกลับบ้านกันดีกว่าปะ
ปะ
เฮ้ยอันนี้ของใครอ่ะ เก็บใส่ไปด้วย
ของไฟอ่ะ
ปะไปเรากลับบ้านกันกลับบ้านด้วยนะ
ดีกว่า
เว้ยเราลุกไม่ขึ้นเลยเธอเรานั่งนานเกินไปอ่ะ
เก็บของอ่ะ บอกนะ มาเช้าๆล่ะ เราต้อง present งาน
ไปมันตื่นสายอ่ะ โทรไปก็ไม่อยากจะรับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆล่ะพรุ่งนี้เจอกันนะ เช้าๆล่ะ
เร็วๆหน่อยสิ
เอาเหรอ
ออกทางเดียวกับเราเปล่าทางนู้นอ่ะ ตาติดสิ ตรงนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะ
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart, yeah, me touchdown. It's ready, me for ready for get all bad.
What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man. That's what I like, you know.
อุ้ยเพื่อนมาเสียงดังชัดเลย
I like to come up.
เฮ้ย ถ่ายวิดีโออยู่เข้าใจไหม
เฮ้ยรอนานไหม
โหอะไรเนี่ยเพิ่งมาเหรอเรานั่งรอตั้งนานแล้วไปซื้อน้ำแค่นี้เอง
เอ้า ก็เราไปซื้อน้ำโหคนเยอะกว่าจะได้อะรู้เปล่า
อ๋อ
เออเนี่ยไอ้
ว่า
ใบงานที่เราต้องติวไปสอบ แกดภาษาไทยอะทำไงอะเรายังติวไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อแล้วก็ เราอ่านได้ถึงนี่แล้วอ่ะ
โหอ่านไวกว่าเราอีก เราจดเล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 เชอร์
Leisure
เลเชอร์
โอ้แป๊บนึงนะขอเก็บก่อนได้ปะ ของใครวะ
เห็นมันบอกว่ามันจะไปกินข้าวที่เดียวกับเราไงมันก็ไม่ไปกับเรา
เออ อย่างนี้แหละสองคนเนี้ย
วางนั่นแหละ กินจาน ไหนพวกนั้นบอกมันจะมากินข้าวกับเราไงมันก็ไม่มากินกับเราอ่ะ
เออ
ว่าจะบอกนะเราต้องไปนั่งรอนั่งอะไรอีกอ่ะ
เราก็วางกันทุกที่แหละสองคนเนี้ย
จาน
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get all bad. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมา
อยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกพึงใจอยากเช่าหมอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจแขกบอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบล็อกลุงอะลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดพอไม่มีกระตังก็ยังช็อปกระจุยกระจายก็เจ้าเลยก็เจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Wow! Where the beach them? Show me the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh! I want to see where you are, show me. Yeah.
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน โพลิสไทยแล้วเขาว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหม ไม่เกินนะสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไง คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกอะรู้สึกปลอดภัย
ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย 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 ฉันและไม่อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและไม่อยู่เมืองไทย
Enjoy yourself. I like it.
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาติและดินแดนเสรี
I like it.
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
Oh, uh.
อยู่ยาวๆไปเลย
Man, I can't wait to come back again, you know. Thank you for showing me everything. Thanks for showing me such a good time. Yes, sir! Wow! And when you see me come back again, me telling all my friends, you know, come to Thailand. We have plenty friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clots! <laughs>